สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
การสวดมนต์นำพามาการนำพาสร้างการสร้างบารมีนะ โดยที่รายการในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลในรายการทุกรอบนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปครับและท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ ก็ มาเหมือนเดิมครับ <coughs> สำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปครับและท่านอาจารย์โอก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ก็การสวดมนต์นำพามาซึ่งการสร้างบารมีนะการสร้างบารมีทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่มีการสวดมีหลายๆคนบอกเราบอกว่า อยากได้ทางรัฐ ผมก็เริ่มงงแล้วทางรัฐยังไงวะ นะอยากได้ทางรัฐไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้นะไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้สื่อกับวิญญาณได้ <laughs> ผมก็นั่งคิดอยู่ในใจเอ๊ะมันมีช่องแบบนี้ด้วยเหรอตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะ เราก็เจอแต่แบบว่าต้องสร้างบารมีกันอยู่ตลอดการต้องมาสร้างสวดมนต์เพียรภาวนากันโดยตลอดไม่เคยเจออะไรแปลกๆแบบนี้ เอาละเดี๋ยวผมจะ
คนนั้นน่ะเขาพิมพ์มาเยอะเลยอะหลายเรื่องอะ
หลายเรื่องไม่มีประโยชน์นะคือเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อนะมากๆเข้าเนี่ยโอ้
อืม
เครื่องค้างเหรอ เอามาครับนะ นี่ครับ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ก็มาคุยกันว่าทำไมการสวดมนต์จึงนำพาซึ่งการสร้างบารมีหลายๆคนก็
อืม
เชื่อมั่งหลายๆคนก็ไม่เชื่อหลายคนบอกว่าหลอกหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้
เรื่องอะไรเรื่องสวดมนต์เนี่ยเหรอจะหลอก
บางคนบอกบางคนไม่เชื่อบางคนด่าพระบางคนบอกว่าไปหลอกคนกินอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมพูดตรงๆนะผมขออนุญาตนะผมขอสมาลาโทษพระไว้ก่อนในที่นี้ก็คือว่าผมไม่เคยมีจิตที่จะมุ่งร้ายอะไรนะเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าผมเคยเจอคนประเภทหนึ่งที่ไม่เชื่อในการสร้างบารมีไม่เชื่อในการสวดมนต์ไม่เชื่ออะไรเลยคือ
อืม
ฉันเชื่อในอิทธิฤทธิ์อย่างเดียวปาฏิหาริย์อย่างเดียวแต่ว่าก่อนที่จะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเหล่านั้นน่ะ
ค่ะ
มันจะต้องมีการสร้างบารมีก่อนถ้าไม่มีการสร้างบารมีเอาละเดี๋ยวผมจะสวดคาถามหาจักรพรรดิ3จบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในที่นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโย
วันทามิ
สัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆ
ปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะ ก็มีหลายๆคนโทรเข้ามาบางทีโทรเข้ามาบอกว่าทำยังไงถึงจะสื่อสารกับวิญญาณได้ ทำได้เลยเราก็แบบมานั่งคิดในใจเอ๊ะมันเป็นยังไงนะไอการสื่อสารกับวิญญาณเราก็นั่งคิดนะเราก็ทำอารมณ์ทำปากอะ นั่งคิดนะมันเป็นยังไงอาจารย์โอ้เล่าให้ฟังสิที่เขาบอกว่า
เนี่ยอาจารย์โอ้เราจะถามอาจารย์ท็อปเลยว่าใครนะที่จะมาถามอาจารย์ท็อปอันนั้นน่ะเขาเล่าเรื่องอะไรของเขาหรือว่าเขามาถามเลยอาจารย์ท็อป
เขาเป็นเหมือนร่างทรงอ่ะแล้วเขาโทรเข้ามาถามผมว่าทำยังไงถึงจะสื่อสารกับองค์เทพได้แบบเด็กๆนะพวกแบบว่า เด็กหลังเขาเขาไม่ได้เรียกเด็กหลังเขาหรอกคือเขาเรียกว่าพวกเสียมารยาทคืออยู่ดีๆจะมากระชากเอาวิชาทั้งนั้นที่ว่าเขาไม่ใช่ลูกศิษย์แล้วเราก็ไม่รู้ แล้วเราก็ไม่รู้จักเหนือใต้ด้วยอ่ะนะพูดตรงๆ
คนไม่รู้จักกันอยู่ๆเอาเหมือนกับแบบว่า บ้านคุณน่ะ อย่างเงี้ยเหมือนเดิมอะเอาคราวนี้เอาข้าวมันไก่บ้าง ขายข้าวมันไก่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าละ พอมาถึงรุ่นคุณใช่ไหมคุณก็มาทำข้าวมันไก่เขาก็มีสูตรของเขาเคล็ดลับแต่ละร้านอะไรเงี้ย อยู่ๆก็อ่ะมากินร้านเขาแล้วเอ้ยอร่อย แล้วถามว่า ข้าวมันไก่เนี่ยมันทำยังไงเหรอ
ไม่มีใครเขาบอกใครหรอก
แล้วคือคุณก็ไม่ใช่ลูกเขา ว่าไปอย่างเขาบอกเป็นลูกก็ว่าไปอย่างใช่ไหมลูกเขาก็สืบทอดได้ อย่างเราอ่ะ ลูกศิษย์ไงที่เราจะบอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่รู้จักกันอยู่ๆโทรมาหรือแชทมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่าเอ๊ะ อยู่ๆจะมาถามเราว่าไอ้ที่เราเป็นเคล็ดลับสิ่งที่เราเอามาทำมาหากินเนี่ย มันจะต้องทำยังไงสอนให้เขาฟรีๆอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าสอนให้ฟรีๆผมบอกแล้วไงว่าให้ไปฝึกแนวหลวงตาม้านะไปฝึกแนววัดถ้ำเมืองนะนะแล้วหลายๆคนพูดยังไงรู้ไหมมาพูดกับเราว่ามีไหม
อืม
ไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องนั่งสมาธิสามารถสื่อสารกับโลกวิญญาณได้ผมบอกว่าไม่มีหรอกนะเพราะว่าอะไร
แล้วเรารับประกันมาว่าทุกคนที่ทำจะเห็นจะสื่อได้
ไม่รับประกันเพราะว่ามันเป็นการสั่งสมบารมีอย่างน้อย100,000
ใช่
ชาติขึ้นไปนะมันไม่ใช่แบบว่าวันสองวันหรือว่าใครอยากจะ
หรือว่าแค่ชาตินี้ชาติเดียวด้วยซ้ำ
มีครั้งหนึ่งมีคนข้างบ้านของผมพูดว่าอะไรรู้ไหมเรามาจากพุทธเจ้าหรือเปล่าผมก็บอกว่าคนนี้โง่นะแต่คือคิดในใจนะ
อ่า อืมอืม
คือพุทธเจ้าแกไม่กลับมาเกี่ยวข้องในโลกหรือถ้ากลับมาก็จะกลับมาเฉพาะพระอรหันต์นะไม่ได้พูดผมเฉยผมฟังเขาพูดพอฟังเขาพูดเสร็จ
แล้วเขาบอกเขาป่ะ แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าเขามาจากพุทธเจ้าเปล่าผมนั่งฟังแป๊บหนึ่งฮะผมก็มีความรู้สึกว่า คนคนนี้กากนะกากคืออะไรรู้ไหมคือ แค่แกยังไม่เคยหัดเดินแกจะรู้เลยว่าพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนพูดจริงๆนะ แกยังไม่เคยหัดเดินเลยแกเหมือนเด็ก
ทำไมอยู่ๆมาถามว่าเขามาจากพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
ไม่เขาเหมือนเขาคิดไงว่าอดีตชาติคนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้
อ๋อหมายถึงว่าเขาเคยเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่เขาคิดว่าตัวเขาอะเคยเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออก็นั่นนะก็ถามน่ะ
ซึ่งเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ถามว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร
อ้าวแล้วอยู่ๆเขามาถามทำไมเขารู้เหรอว่าอาจารย์ท็อปสื่อได้
ผมไม่พูดอะไรเพราะว่า
เขารู้ไหมเขารู้ไหม
คือ เขารู้ว่าเป็นหมอดูแต่เขาไม่ได้พูดเราไม่ได้พูดถึงจุดนั้นเราบอกว่าถ้าการที่จะไปสื่อสารการจะเป็นพุทธเจ้ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายบอกตรงถ้าไม่บำเพ็ญบารมี400,000อสงไขยกำไรแสนกับ
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะอาจารย์เขาอาจารย์โอ้เขาเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมก็คือว่า
อืม
สมมุติถ้าเกิดเขาเป็นใครก็ตามที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วอ่ะ
อืม
ชาติต่อไปที่เขาตายไปเขาก็ต้องไปนิพพานอ่ะ
ใช่
นี่ถูกต้องไหม
ถูกต้องแต่พระพุทธเจ้าก็สามารถมาหาพระอรหันต์ได้นะแต่นอกจากว่าผมพูดจริงๆนะอย่าหวังว่าจะเป็นพุทธเจ้าเลยเอาหวังแค่ว่าเป็นอรหันต์ให้ได้นี่ก็ถือว่าสบายสุดแล้วเอาแค่นี้นะ
อรหันต์นี่ต้องทำยังไงคะ
ก็อรหันต์ทำยังไงอรหันต์ก็ต้องมีอารมณ์ตัดขาดจากโลกตัดสังโยชน์ไม่ถ่ายรูปสวยไม่ติดในรูปรสกลิ่นเสียง กินกินกินธรรมดาอยู่ธรรมดานะอยู่กับพื้นนะไม่มีความงามไม่มีรูปไม่มีอะไรความงามที่จริงๆอะเสียงไพเราะเพราะพริ้งคนเหล่านี้ เสียงน่าฟังไพเราะเพราะพริ้งพูดแล้วมีแต่ความเจริญตาเจริญหูเจริญตาคนจะเป็นอรหันต์ได้ มันมีหลายอย่างที่จะบอกก็คือว่าต้องบำเพ็ญอย่างน้อยอ่ะ100,000 ชาติ200,000 ชาติขึ้นไป100,000 ชาติขึ้นไปเพราะว่าถึงจะเป็นอรหันต์ได้ถึงจะเป็นอริยสาวกได้อันนี้ต้องบำเพ็ญนะ200,000 ชาตินี่ก็เป็นอริยสาวกกัน นะคือพูดง่ายๆแค่เป็นอรหันต์นี่ก็ลำบากแล้ว
อืม
บางคนเนี่ยคิดไปคิดไปสารพัดคือผมบอกได้เลยนะในความรู้สึกของผมนะคนที่มาถามว่าตัวเองเขามาจากพระเจ้าบอกผมยังนั่งคิดอยู่ในใจนะถ้ามาจากพระเจ้านะโอ้ยไม่มาหรอกไม่มาขายของหรอก
ก็ถึงถามไงว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเสร็จแล้วพอตายจากชาตินั้นที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วอ่ะ
ไปนิพพานอย่างเดียว
ก็ไปนิพพานไงเอออย่างที่อาจารย์โอ้เข้าใจใช่ไหมเออ
เข้าใจ แต่คนคนนั้นก็คือว่าหนึ่ง
แล้วเขาอยู่ๆมาถาม
ก็บอกว่า
เขาเพี้ยนมาถามเขา
ไม่ได้เพี้ยนหรอกแต่คือเข้าใจไหมว่าเขาเหมือนเป็นคนกากอ่ะเข้าใจไหมคนกินเหล้าเบียร์ไม่นอนไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วยังมาอย่างนี้อีกเหรอ
คือ คนกินเหล้ากินเหล้ากินเบียร์ผมบอกว่า
กินเหล้ากินเบียร์แล้วยังมาพูดอย่างนี้อีกเหรอ
ใช่
โอ
คือ้ผมก็เลยเฉยๆไงเพราะว่าผม
เออเฉยอะดีแล้วอะท็อป
เฉยๆเพราะอะไรรู้ไหม
อย่าถือคนเมา
เดี๋ยวผมกำลังนั่งฟังอยู่ตอนนั้นผมกำลังนั่งฟัง
อ่าอ่าอ่า
แปลว่าเขาไม่รู้คุณธรรมของพระพุทธเจ้าชั้นต้นเลย
อืม
ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ไร้บ้าน ไร้บ้านจริงนะไม่มีบ้านถามว่าไม่มีบ้านเพราะอะไรเพราะว่าก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์อ่ะไม่ว่าจะเป็นปัจเจกหรือ <laughs> เป็นปัจเจกเป็นแค่พระพุทธเจ้าปัจเจกก็ช่างอ่ะ
ถ้
ต้องออกจากบ้านไปหมด คืออายุน้อยสุดอ่ะอายุ16เดินจากบ้านไปหมด แล้วไปนั่งอยู่ในป่า เร็วสุดก็ประมาณ7วันนะช้าสุดก็
ำอะไร7 วันคะ
เป็นพระอรหันต์ไงเข้าสู่ความเป็นอรหันต์ไง7วันภายใน7วัน
อืมอืม
คือส่วนใหญ่ภายใน7วันบางองค์เนี่ยแค่โกนผมอ่ะ7ครั้งก็เป็นอรหันต์ก็มีนะ แค่โกนผมเพราะว่าบารมีเต็ม
โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ยอาจารย์ท็อปรู้เยอะมากเลยนะเนี่ย
แล้วก็ที่มีชีวิตอยู่อ่ะ
ค่ะ
สำเร็จภายใน3วันก็มี นะสำเร็จภายใน3วัน
หมายถึงว่าตั้งแต่เป็นพระเจ้าเอ้ยตั้งแต่ออกมาจากบ้าน
ใช่
3 วันไม่เป็นพระเจ้าเลย
หลวงพ่อเยือนเป็นไอ้นี่เป็นอรหันต์ ออกมา3วันเป็นอรหันต์เลย
อ๋อ
นะ ผมไปฟังมาเรื่องหลวงพ่อเยือนขันติพโลเนี่ยนะหรือวัดเขาศาลาเนี่ยไม่อย่าเอาอย่าไปคิดถึงสูงแค่นั้นเอาแค่อรหันต์ให้รอดก็พอนะแค่เอาก็ว่าเกาะบารมีอ่ะ
โอ้ อรหันต์คือแบบว่าไม่ติดรูปรสกลิ่นเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใฝ่ในเรื่องของธรรมะอะไรอย่างนี้เหรอศีลห้าต้องครบ
ไม่ใช่ศีลห้า
ต้องศีลแปด
จริงๆจะเล่าให้ฟังแล้วเอาเป็นว่าอารมณ์พระโสดาบันเนี่ยศีลห้าถ้าตั้งแต่อนาคามีขึ้นไปสกิทาคาอนาคามีขึ้นไปเนี่ย
220เท่าไหร่ อืม อืม
จะต้องเป็นศีลแปดถ้าอรหันต์เนี่ยศีลแปดก็มีมนุษย์ธรรมดามีนะ การสวดมนต์ดียังไงครับการสวดมนต์หนึ่งถ้าคุณสวดแบบหลวงตามาได้คุณจะรู้พระธรรมธาตุปรากฏยังไงคุณจะรู้ว่าการสวดมนต์เนี่ยหนึ่งทำจิตให้นิ่งสองเข้าสู่อุปจารสมาธิสามสามารถ เข้าเป็นฌานฌานคือชินสามารถเชื่อมกับโลกวิญญาณได้สามารถมองรู้เห็นการอนาคตล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นกลายเป็นอตังคยานบุเพนิวาสานุสยาน สามารถมองการอนาคตล่วงหน้าได้สามารถมองการอนาคตกลับไปได้เพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยอดีตได้
อดีตอดีต อืม
นะเพราะฉะนั้น การสวดมนต์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพียงว่าในโลกนี้การสวดมนต์เป็นบุญใหญ่บุญใหญ่คืออะไรเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าบูชาทั้งหมดเลยในโลกจักรวาลนี้แล้วแถมเทวดาเทพพรหมเนี่ยดูแลบทสวดโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ
อืม
คือมีทั้งเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งเทวดาเทพพรหมเหมือนท้าวมหาพระกาพรหมที่ดูแลบทมหาจักรพรรดิ นะท้าวมหาพรหมชินบัญชระดูแลบทคาถาชินบัญชรนะท้าวมหาพรหมหลายๆองค์หรือพรหมเทวดาต่างๆเป็นแสนแสนโกฏิโกฏิอสงไขยอยู่ในบทสวดทั้งหมด
อืม
ใครก็ตามที่สวดมนต์ไม่ว่าบทอะไรอิติปิโสวิเสเสอิจะเจริญพุทธมนต์บทอะไรก็ตามเทวดาเหล่านั้นได้ยินได้ฟังได้เห็นและเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญทั้งหมด
อืม
นะพูดตรงๆคืออะไรรู้ไหมแม้กระทั่งพญายมราชเองอ่ะถ้าจะพญายมราชจะลงทัณฑ์อะไรเทวดาเหล่านั้นจะไปยืนเป็นพยานให้ว่าคนเนี่ยสวดมนต์จริง นะเพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยจึงเป็นบุญกุศลใหญ่ถามว่า
อาจารย์ท็อป
อืม
ถามนิดนึงได้ป่ะ
เออ
สมมติว่าเขาสวดมนต์อ่ะสวดมนต์จริงแหละแต่ว่า
อืม
อาจจะแบบว่าแค่แบบไม่ถึง100จบต่อวันอย่างเงี้ยสวดสัก10จบหรือว่าวันละอย่างละ10จบบทหลายๆบทอย่างเงี้ย
อัน
เขาช่วยไหมครับ
คือมันอยู่ที่ว่าจิตมันดิ่งลงไปถึงเขาไหมเท่านั้นเอง
เหมือนตายไปแล้วเขาช่วยไหม อ๋อเหรอต้องดิ่งด้วยเหรอ
คือบท สวดอะสวดจนจิตดิ่งไปถึงเขาอะถ้าจิตดิ่งถึงเมื่อไหร่มันจะเกิดอาการสบาย
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องนึกแผลให้เขาใช่ไหม
ใช่
อื
สวด
ม
มันต้องสวดไปเรื่อยๆถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนสวดมนต์นะถามว่าเข้ามีคนเคยถามพระอาจารย์นะพระอรหันต์นะเป็นพระอาจารย์ต่างๆว่า
อืมว่าอะไรวะ อืม
สวดมนต์นี่เข้าถึงนิพพานไหมเขาบอกว่าถึงมาเยอะแล้วนะ
อืม
คาถาเงินล้านคาถาปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยพาคนไปนิพพานมาเยอะแล้วนะแต่คนจะเอาหรือไม่เอาอีกเรื่องนึงนะ
อืม
คาถาปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยหรือคาถาเงินล้านเนี่ย หลายๆคนนะชอบมองว่ามันก็คือคาถาบทหนึ่งผมก็เข้าใจว่าคาถาบทหนึ่งแต่ผมชอบคำหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดไว้คำหนึ่งบอกว่าแกเห็นเป็นคาถากันนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพาคนอ่ะไปนิพพานกันมาเยอะแล้วพาไปคืออะไรรู้ไหมไปสุดเขตแดนแห่งการเกิดคือไม่เกิดอีกเลยอ่ะนะ
นิพพาน อืม อืม
เพียงแต่ว่าใครจะเอาหรือไม่เอานะคือตัวเขา
อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะเพราะว่าที่เล่ามานี่คือทางสายลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่เขาเชื่อกันอย่างนี้นะคะ
คือท่านเป็นอรหันต์นะพูดตรงๆว่าเป็นอริยเจ้าประเภทหนึ่งเป็นพระอริยเจ้า
อืม จะบอกว่าถ้าลูกศิษย์อะรู้เหมือนกันหมดรู้เรื่องนี้เหมือนกันหมด
คือเขาถามว่าคาถาแม้แต่บทเดียวเนี่ยที่ท่านทิ้งเอาไว้หรือว่าคาถาใครกับพระองค์ไหนทิ้งเอาไว้พระโพธิสัตว์ทิ้งไว้ทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อปานนี่ก็เป็นพระโพธิสัตว์นะ
ค่ะ
ก็รอหลังพระนารายณ์พุทธเจ้าถึงจะลงมาก็คือพระศรีอริยเมตไตรพระนารายณ์พุทธเจ้าแล้วหลังจากนั้นองค์ที่3นั่นแหละคือหลวงพ่อปานมาเองนะคือหลังจากนี้ไปอีกประมาณพระศรีอริยเมตไตรพระนารายณ์พุทธเจ้า หลวงพ่อปาน3องค์หลังจากนี้ นะ พระหลังพระศรีอริยเมตไตรนารายณ์พุทธเจ้าแล้วอีกองค์หนึ่งนั่นแหละองค์ที่3เนี่ยแหละเป็นหลวงพ่อปานมา
อืม
ช็อตนี้นะสวดมนต์ทำไม อะไรนะ
สวดมนต์ทำให้สุข
สุขภาพแข็งแรงใช่
แข็งแรงได้ไหมคะ
ได้เพราะว่าทำไมสวดมนต์ทำให้สุขภาพแข็งแรงอันนี้บรรยายไว้โดยหลวงตามานะมีแม่ชีองค์หนึ่งเป็นโรคคล้ายๆโรคเลือดโรคพุ่มพวงอะไรประมาณนี้ แล้วท่านก็หนีไปอยู่ในถ้ำ
ไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าพระพูดว่าอะไรเอ้ยไม่ใช่หมอพูดว่าอะไร
หมอบอกว่าอีก3 เดือนจะตายลงแต่ว่า
อืม
ท่านก็เข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วเอาคาถามหาจักรพรรดินี่ไปนั่งสวด ปรากฏว่าหลังจาก3 เดือนผ่านไปประมาณเกือบ9 ปีกว่าเกือบ10 ปี ท่านก็ได้
ถึงจะตาย
ตายขณะที่ตายนั้นนะจิตเป็นพรหมด้วย จิตเป็นพรหมเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าสวดมนต์แล้วตายใช่ไหมนั่งสมาธิแล้วตายนะไปเป็นผม
โอ้ยสวด ลองตีความดิ120จบอ่ะ10 กว่าชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นนะ
เขาอยู่ในถ้ำเขาสวดทั้งวันทั้งคืนนะแล้ว6 ปีตายไม่ใช่3 ปีเอ๊ะไม่ใช่3 เดือนอย่างที่หมอบอก
10 ปี10 ปีกว่า
เอา10 ปีหรือว่า6 ปี
10 ปี
ไม่ใช่6 ปีละ
ไม่6 ปี10 ปีต้องไปฟังชัดๆแล้วจะรู้เลยว่า10
อืม
ปีให้หลังตายอันนี้เรื่องจริง คือมันรวมกับเวลาตรงนั้นนะถามว่าทำให้สุขภาพแข็งแรงไหมผมพูดเลยนะ คนที่สวดมนต์เนี่ยอวัยวะน้อยใหญ่จะมีเทวดาบทสวดอะวิ่งรอบตัวไปหมด คนที่ไม่เข้าใจก็คือบอกว่าเฮ้ยบทสวดบุญมันเล็กๆน้อยๆบุญไม่ใหญ่หรอกคนคิดอย่างนี้นะแต่พอเอาจริงๆนะเอาจังๆเลยนะผมพูดเลยนะ
อืม
ผมโดนรถชนวันที่ผมโดนรถชนน่ะ ผมคิดว่าขาขาดในใจลึกๆอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเขาวิ่งมา100 กว่าแล้วชนมาทางซ้ายปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มีบทรับรองบทหนึ่ง บอกว่าคนที่สวดมนต์เนี่ย กระดูกจะไม่หัก เขาเชื่อกันอย่างนี้ ถามว่าทำไมกระดูกไม่หักเพราะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเทวดาในบทสวดอ่ะจะออกมาพยุงเอาไว้เขาเชื่อกันอย่างนั้น ผม
พออาจารย์เขาพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์โอใจไม่ดีเลยค่ะ
ไม่คื
วันนั้นน่ะ
ออาจารย์โอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งไอ้ผมก็แปลกใจอย่างหนึ่งว่าทำไมอยู่ดีๆไอ้คนชนผมเนี่ยมันกระเด็นไปข้างหนึ่งทั้งรถแล้วคนน่ะหัวแตก
แล้วถลายก็ไปกับพื้นด้วย
ถลายไปกับพื้นอันนี้เรื่องจริงนะ
ถลอกบอกเปิกมือแชร์แขนขาใช่ไหมที่อาจารย์ท็อปบอก
อืม ผมก็ยังแปลกใจอยู่เลยคือ
แล้วคือเขามาชนท็อปอะแต่เขาฉลับ ไปล้มอะไปล้มเลยอะ
ใช่ใช่คือผมจะเล่าให้ฟังอานุภาพของการสวดมนต์เนี่ย
แล้วขาอาจารย์ท็อปเป็นยังไงนะ
มันตึงอ่ะ มันตึงถามว่าตึงไหมมันตึงตึงเจ็บเจ็บแต่มันเป็นได้2 วันแล้วมันหาย หายเลย
อาจารย์โอทายาให้ครั้งนะ ที่เท้าทีแล้วก็ที่ตรงขาใต้เข่านะ
คือ ใช่ผม
มีรอยถลอกด้วย
ว่าเจ็บน้อยนะเจ็บน้อยเจ็บน้อยที่สุดเขาว่าเจ็บหนักกว่าผมอีกเจ็บหนักมากๆเลยผมรู้สึกว่าโอ้โหแบบ
แล้วคนแถวนั้นเขาพูดว่าอะไรนะ
เขาถามผมว่าทำไมเองไม่เป็นอะไรเลยบอกงี้ผมก็บอกว่าไม่รู้สิมันไม่เป็นไรบอกงี้ คือเขาบอกว่าเฮ้ยพี่มีวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ครั้งนั้นเดินเข้ามาหาผมแล้วพูดอะไรรู้ไหม
อืม
พี่สุขภาพพี่แข็งแรงมากเลยขาพี่ไม่เป็นไรเลยบอกงี้บอกเป็นผมอะขาหักไปแล้วบอกงี้ไม่เป็นอย่างพี่หรอกบอกงี้
อืม
พี่ขาแข็งแรงอันนี้คือประสบการณ์ตรงเลยนะจากว่าโดนรถชนน่ะ
ใช่ใช่ตรงแถวที่ขายไอ้ไก่ทอดปะ
ใช่
หรืออีกข้างหนึ่ง
ตรงไก่ทอดนั่นแหละนะตรงไก่ทอดนั่น
หน้าไก่ทอดเลย
หน้าไก่ทอดเลย
หน้าเออเออเออ
มันชนตุ้มตุ้มเสร็จสักพักหนึ่ง
แล้วมีคนเห็นเยอะไหม
ก็ไอคน ลุงที่ขายร้านข้าวมันไก่เข้ามาเขาบอกว่า
ลุงหัวโล้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ลุงที่ผ้าโพกหัวผอมๆมาเดินเข้ามาพ่อของคนขายข้าวมันไก่อ่ะเดินเข้ามาถามบอกเป็นไรไหมบอกไม่เป็นไรสักพักหนึ่งผมก็บอกว่าไปเถอะบอกให้น้องคนขับรถบอกไปเถอะบอกงี้พอไปเสร็จผมเห็นมันถลอกปอกเปิกตั้งแต่แขนยันขายาวเลยนะเสร็จแล้วคือนั่นแหละคือการทดสอบว่าเราเนี่ย
การสวดมนต์ของอาจารย์ท็อปนี่
การสวดมนต์เนี่ย เราจะรอดไหมเอาพูดตรงๆนะ ต่อไปข้างหน้าภายในปี64จนถึงปี71อ่ะ จะทดสอบคนสวดมนต์ถ้าใครไม่สวดมนต์นะสวดน้อยๆนะเตรียมตัวได้เลยนะเตรียมตัวไปได้เลยเอวังได้เลยเพราะว่า กำลังจะมีบัญชีเก็บคนเกิดขึ้นโรคระบาดจะเกิดนอกจากโรคระบาดอาวุธเคมีชีวภาพนะ มนุษย์ฆ่ากัน
โอ้ว่านะตายซะยังดีกว่าอยู่ซะอีกอะอยู่แล้วแม่งทรมานนะคะงั้น
ไม่ทรมานหรอกถ้าใครมีพุทธะไม่ทรมานแต่ถ้าใครไม่มีพุทธะเขาล้างเลยทำไมเขาล้างเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่ง คนลามกจกกระเปดไม่ใช่คนลามกจกกระเปดคนแบบว่าคน
ไม่อยู่ในศีลในธรรมมา
ไม่อยู่ในศีลธรรมอ่ะเขาล้างหมดเลย
อืม
ตอนเนี้ยมีคนเคยถาม
กินเหล้าเอยกินอะไร
ผมว่าอะไรรู้ไหม
อ่ะ
ถามผมว่า
อืม
โรคระบาดคราวนี้จะติดสักกี่ล้านคน ผมเชื่อว่ายังต่ำอ่ะ100 ล้านขึ้นในตอนนั้นอ่ะนะเวลานั้นอ่ะแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่า คนที่จะหายตายจากโลกภายใน7 ปีนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านกว่าในใจลึกๆอ่ะ2,000 ล้านถึง 3,000ล้าน
อืม
อาจจะครึ่งโลกแต่คนน่ะจะเชื่อคือเชื่อไม่เชื่อก็คือดับไปเองโดยธรรมชาติดับดิ้นทุกชีวิตต้องดับดิ้นอยู่แล้วแต่ว่าจะดับดิ้นด้วยวิธีใดแล้วตายด้วยสภาวะกรรมหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง
เดี๋ยวอาจารย์ท็อปบอกใช่ไหมว่าถ้าเกิดเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย
จะพิการเยอะขึ้น
อืม
มันมีทั้งกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพนะ เอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพคือคนไม่เชื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหม ในศีลธรรมฉันไม่เห็นฉันเห็นนะสวดมนต์
มันพิสูจน์ไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าแบบ เฮ้ยการสวดมนต์เนี่ยตายไปแล้วจะขึ้นสวรรค์มันพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่ามันพิสูจน์ได้ว่าคนสวดมนต์จะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
คือพูดง่ายๆว่าผู้ก่อตั้งศาสนาทำไมให้การเกิดการสวดมนต์หนึ่งทำให้จิตเป็นสมาธิสอง
อืม ค่ะ
ทำให้จิตยึดโยงอยู่กับศาสดา
ค่ะ
<coughs> สามเป็นการเจริญเป็นการสร้างบารมีนะเข้าให้ถึงอะไรถึงความสิ้นสุดแห่งการเกิดแต่แค่เพียงว่าใครจะเอาหรือไม่เอานั้นคือเรื่องปัจเจกบุคคล
อืม ค่ะ จะบอกว่าสวดมนต์เนี่ย กับทำทานเนี่ยอาจารย์ท็อปเขาเคยเปรียบเทียบ
สวดมนต์ได้มากกว่าทานนะ
เขาเคยเปรียบเทียบว่าบุญอย่างไหนมันดีกว่ามันสูงกว่ามันจะได้อานิสงส์เยอะกว่าแบบเงินแบบเป็นล้านกับแบบสวดมนต์ทุกวันอย่างเงี้ย
ก็ หลวงปู่ดูเคยพูดว่าแกเนี่ยสวดมนต์น่ะแกรวยกว่ามหาเศรษฐีนะเขาพูดอย่างงี้แกรวยกว่ามหาเศรษฐีมหาเศรษฐียังไม่มีโอกาสอย่างแกเลยนะอันนี้เรื่องจริง
อืม <coughs> อืม
เขาพูดกันหลายๆคนเลยนะหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ดูเนี่ยหรือว่าพระต่างๆที่สวดมนต์บอกว่า แกเชื่อไหมมหาเศรษฐียังไม่มีโอกาสที่จะสวดมนต์อย่างแกบอกงี้
อืม
แกเกิดมาได้สวดมนต์เนี่ยแกมีความสุขที่สุดในโลกแล้วบอกงี้
อืม
ถามว่าทำไมแกมีความสุขที่สุดในโลก คนสวดมนต์มากๆผมเล่าให้ฟังนะ
อืม
มันมีคนเป็นโรคประสาทมานั่งสวดมนต์สวดทุกวันสวดจนหายจากโรคประสาทโดยไม่รู้ตัวอันนี้เรื่องจริง
อืม
เขาสวดอะผมเห็นเขาสวดคาถาคือผมเห็นเขาไปนั่งอยู่ในบ่อน้ำมนต์สมเด็จ
คาถาอะไร
คาถาชินบัญชร
อ๋อ
คือเขาสวดอยู่ในบ่อน้ำมนต์สมเด็จโตตั้งแต่8 โมงเช้าอ่ะ เที่ยงวันแล้วเขากลับบ้านไปแล้วเขาก็กลับมาใหม่คือเขาไม่ทำงานอยู่แล้วเขาเป็นบ้าไปแล้ว แล้วเขาสวดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เขา อยากหายเหรอหรือว่าไง
เขาอยากบำเพ็ญ
เอออ๋อ
เขา คือมันไม่มีงานอะไรเขาทำแล้วไงเขาอยากบำเพ็ญเขาเลยมานั่งสวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จ
อืม
ปรากฏว่าหมอโรงพยาบาลบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนปกตินี่คุณเป็นคนปกติไปแล้วนี่แล้วคุณมาโรงพยาบาลทำไมเขาถามอย่างนี้หมอถามอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เอาอะไรมาตัดสินเพราะว่าหมอกำลัง พูดอะไรที่อยู่ภายใต้จิตสำนึกที่เคยบันทึกเอาไว้ทั้งหมดปรากฏว่าอารมณ์เขาไม่มีโมโหนิ่งไปเลยนะ
อืม
พอนิ่งไปเสร็จเขาบอกว่าคุณหายจากโรคประสาทไปแล้วนะบอกงี้ ก็คิดดูเด็กขนาดโรคประสาทยังหายอ่ะผมเคยเห็นมาแล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
คือเขากลับไปที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จเจ้าพระยาแล้วเขาไปถามหมอ ผมทำไมไม่ให้ยาผมอีกอะบอกว่าวันนั้นผมทดสอบคุณแล้วคุณไม่มีอารมณ์อะไรเลยบอกงี้อารมณ์คุณมันสบายมากบอกงี้มันผิดปกติ มันผิดปกติมันไม่ใช่จิตเวชอีกต่อไปแล้ว ผมก็เลยคิดในใจ
อืม
โอ้ดีนะเนี่ยดีจริงๆ ทุกวันนี้คนนี้เขาก็เป็นเจ้าของโรงแรมนะเท่าที่พอรู้ว่าเป็นลูกของเจ้าของโรงแรม นะตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะเลยคือเขาวันๆหนึ่งผมเห็นเขานั่งสวดมนต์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 ไปสวดมนต์ไป สวดมนต์จนสบายอ่ะสบายพอสบายแล้วมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่มีอะไรต้องห่วงไม่มีความทุกข์อะไรเขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับหายไปเองมันเหมือนกับหายไปของมันเองนะบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันมาเพราะกรรมพอเวลาเราสวดไปเรื่อยๆเหมือนเราหนีกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราหนีออกไปเรื่อยๆเหมือนกับเราพายเรือเราออกจากฝั่งไปเรื่อยๆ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 จนไปไกลแล้วอ่ะกรรมมันตามไม่ทัน สุดท้าย โมทนาสาธุ นี่เรื่องจริงนะผมจะเล่าให้ฟังกรรมทุกคนในโลกเนี้ย มีหมด จนวันตายก็ไม่หมดแต่ว่าเขาตามไปในดินแดนสุขาวดีไม่ได้หรือตามไปดินแดนโพธิสัตว์ไม่ได้ตามไปในสวรรค์ไม่ได้ตามไปพรหมไม่ได้และตามไปในนิพพานไม่ได้เขาทิ้งไว้ในโลกหมดเลยทุกอย่างมันไปหมด อันนี้เรื่องจริงนะเห็นมาเยอะแล้วแต่แค่เพียงว่าใครจะเอาก็เอาใครไม่เอาก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ปัจจตัง มีความสุขด้วยตัวเองนะ ติดต่อตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ